หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หน้า สามสิบหก ข้อ สาม คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง วี ไอ พี ม หนึ่ง เล่มหนึ่ง เทอมหนึ่ง ราคาพิเศษเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท สนใจ แอดไลน์ ไอ ดี Happy Life แปดแปดเก้า คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง วี ไอ พี ป หก เล่มหนึ่ง เทอมหนึ่ง ราคาพิเศษเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท สนใจ แอดไลน์ ไอ ดี Happy Life แปดแปดเก้า คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง วี ไอ พี ป สาม เล่มหนึ่ง เทอมหนึ่ง ราคาพิเศษเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท สนใจ แอดไลน์ ไอ ดี Happy Life แปดแปดเก้า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง หน้า สามสิบหก แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง หน้า สามสิบหก แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม ข้อ สาม จงหาผลลบ ข้อ หนึ่ง วงเล็บเปิด สิบแปด ลบ สิบเอ็ด วงเล็บปิด ลบ สิบห้า เห็นเลขในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ สิบแปด ลบ สิบเอ็ด เหลือ เจ็ด นะคะ ด้านหลังยังไม่ได้ทำอะไรคงไว้นะคะ ลบ สิบห้า ก็เหลือเป็น เจ็ด ลบ สิบห้า คราวนี้มีอยู่ เจ็ด เป็นหนี้เขา สิบห้า อันนี้ก็คือบวก เจ็ด กับลบ สิบห้า เพราะฉะนั้นก็ยังต้องติดลบอีก เท่าไหร่คะ เอา เจ็ด ไปหักออกจาก สิบห้า ค่ะ แล้วก็เป็นติดลบนะคะ ก็คือติดลบ แปด ข้อ หนึ่ง วงเล็บเปิด สิบแปด ลบ สิบเอ็ด วงเล็บปิด ลบ สิบห้า ตอบ ลบ แปด อยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อ สอง สิบแปด ลบ วงเล็บเปิด สิบเอ็ด ลบ สิบห้า วงเล็บปิด เห็นเลขในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ ในวงเล็บคือ สิบเอ็ด ลบ สิบห้า บวก สิบเอ็ด ลบ สิบห้า นะคะ บวกน้อยกว่าลบใช่ไหมคะ ก็จะต้องเหลือติดลบเท่าไหร่คะ มีเงินอยู่ สิบเอ็ด บาท เอาไปใช้คืนเขา สิบเอ็ด บาท ก็ยังติดลบอีก สี่ นะคะ ด้านหน้ายังไม่ได้ทำอะไรคงไว้ก็คือ สิบแปด ลบ ลบ สี่ ลบ สี่ มาจากคำตอบในวงเล็บที่เราคิดมาแล้วนะคะ คราวนี้ ลบคูณลบเป็นบวก ลบคูณลบเป็นบวก ก็จะต้องได้ว่า สิบแปด บวก สี่ นะคะ จากลบคูณลบนะคะ สิบแปด ลบ ลบ สี่ นะคะ ก็จะตอบ ยี่สิบสอง นะคะ ลบคูณลบเป็นบวกก็คือ สิบแปด บวก สี่ นั่นเองนะคะ สิบแปด แล้วบวกอีก สี่ สิบแปด แล้ว สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ข้อสอง สิบแปด ลบ วงเล็บเปิด สิบเอ็ด ลบ สิบห้า วงเล็บปิด ตอบ ยี่สิบสอง อยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อสาม วงเล็บเปิด ลบ ยี่สิบห้า ลบ สิบสอง วงเล็บปิด ลบ ยี่สิบเจ็ด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ ลบ ยี่สิบห้า กับลบ สิบสอง ก็ต้องติดลบเพิ่มมากขึ้นนะคะ นำไปบวกกัน นำไปรวมกันนะคะ เป็นหนี้เขาครั้งแรก ยี่สิบห้า บาท ไปเป็นหนี้เขาอีก สิบสอง บาท ก็ต้องรวมเป็นหนี้หรือติดเงินเขามากขึ้น ยี่สิบห้า บวก สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ ได้ลบ สามสิบเจ็ด นะคะ ในวงเล็บคิดแล้วได้ลบ สามสิบเจ็ด ก็ต้องนำมาลบกับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ลบ สามสิบเจ็ด แล้วลบอีก ยี่สิบเจ็ด อีก อ้าว ติดเงินเขา สามสิบเจ็ด แล้วยังติดเงินเขาอีก ยี่สิบเจ็ด ก็ต้องติดลบเพิ่มมากขึ้นนะคะ เครื่องหมายลบยังคงอยู่ เอา สามสิบเจ็ด บวกกับ ยี่สิบเจ็ด เลยค่ะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง สามบวกสองเป็น ห้า ทดอีก หนึ่ง เป็น หก เป็น ลบ หกสิบสี่ ข้อสาม วงเล็บเปิด ลบ ยี่สิบห้า ลบ สิบสอง วงเล็บปิด ลบ ยี่สิบเจ็ด ตอบ ลบ หกสิบสี่ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อสี่ ลบยี่สิบห้า ลบวงเล็บเปิด สิบสอง ลบยี่สิบเจ็ด วงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ มีอยู่ สิบสอง สิบสอง ก็คือเป็นบวกนะคะ บวก สิบสอง กับลบยี่สิบเจ็ด มีเงิน สิบสอง บาท ติดเงินเขาไว้ ยี่สิบเจ็ด บาท ถ้าเอาไปคืนเขา สิบสอง บาท ก็ยังต้องติดลบอีก ลบสิบห้า นะคะ ด้านหน้ายังไม่ได้ทำอะไรคงไว้ ลบยี่สิบห้า ลบ ในวงเล็บ คิดแล้วได้ลบสิบห้า นะคะ คราวนี้ ลบคูณลบเป็นบวก ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ ข้างหน้าคงไว้ก็คือลบยี่สิบห้า บวกสิบห้า ลบยี่สิบห้า บวกสิบห้า ก็ต้องเหลือลบสิบนะคะ ติดลบยี่สิบห้า บวกสิบห้า มีเงินสิบห้าบาท เอาไปใช้คืนเขา ก็ยังต้องติดลบอีกสิบนะคะ ข้อสี่ ลบยี่สิบห้า ลบ วงเล็บเปิด สิบสอง ลบยี่สิบเจ็ด วงเล็บปิด ตอบ ลบสิบ อยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อห้า วงเล็บเปิด สามสิบหก ลบ วงเล็บเปิด ลบสิบสาม วงเล็บปิด วงเล็บปิด ลบ วงเล็บเปิด ลบยี่สิบเอ็ด วงเล็บปิด เห็นวงเล็บใหญ่นะคะ ทำในวงเล็บใหญ่ก่อนนะคะ ในวงเล็บใหญ่มี สามสิบหก ลบคูณลบเป็นบวก เพราะฉะนั้นก็เอา สามสิบหก บวก สิบสาม สามสิบหก บวก สิบสาม ได้เท่าไหร่คะ นะคะ นำ สามสิบหก บวก สิบสาม ก่อนนะคะ ในวงเล็บ ลบคูณลบเปลี่ยนเป็นบวกนะคะ ข้างหลังยังไม่ได้ทำอะไรคงไว้นำ สามสิบหก บวกด้วย สิบสาม ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบเก้า ในวงเล็บบวกกันได้ สี่สิบเก้า ลบ วงเล็บเปิด ลบยี่สิบเอ็ด วงเล็บปิด นะคะ คราวนี้ลบคูณลบเป็นบวกก็ต้องเอา สี่สิบเก้า บวก ยี่สิบเอ็ด นะคะ นำ สี่สิบเก้า บวก ยี่สิบเอ็ด ทำการบวกเลขเลยค่ะ เก้า บวก หนึ่ง เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง สี่ บวก สอง เป็น หก ทดอีก หนึ่ง เป็น เจ็ด ได้ เจ็ดสิบ นะคะ ข้อห้า วงเล็บเปิด สามสิบหก ลบ วงเล็บเปิด ลบ สิบสาม วงเล็บปิด วงเล็บปิด ลบ วงเล็บเปิด ลบ ยี่สิบเอ็ด วงเล็บปิด ตอบ เจ็ดสิบ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อหก สามสิบหก ลบวงเล็บเปิดวงเล็บเปิดลบสิบสามวงเล็บปิดลบวงเล็บเปิดลบยี่สิบเอ็ดวงเล็บปิดวงเล็บปิด นะคะข้างหน้ายังไม่ต้องทำอะไรคงไว้เหมือนเดิมก่อนทำในวงเล็บใหญ่ก่อนนะคะในวงเล็บใหญ่ลบสิบสามตรงนี้ลบคูณลบเป็นบวกก็จะได้ลบสิบสามบวกยี่สิบเอ็ด นะคะด้านหน้าคงไว้เหมือนเดิม ตรงนี้นะคะลบสิบสาม ลบคูณลบเป็นบวกก็บวกด้วยยี่สิบเอ็ด ติดลบสิบสามแต่มีเงินยี่สิบเอ็ดเอาไปใช้คืนเขาสิบสามก็ยังเหลืออีก แปดนะคะในวงเล็บ ลบสิบสามบวกยี่สิบเอ็ดได้แปดนะคะในวงเล็บออกมาแล้วได้แปดคราวนี้สามสิบหกลบแปด สามสิบหกลบแปดเหลือเท่าไหร่คะ ทำการลบเลขเลยค่ะ หก ลบแปดไม่ได้หกไปยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบหก สามให้เขายืมไปหนึ่งเหลือสอง สิบหกลบแปดเหลือ แปด สองไม่มีตัว ลบยกลงมาก็ได้ ยี่สิบแปดนะคะข้อหก สามสิบหกลบวงเล็บเปิดวงเล็บเปิดลบสิบสามวงเล็บปิดลบวงเล็บเปิดลบยี่สิบเอ็ดวงเล็บปิดวงเล็บปิดตอบยี่สิบแปด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อเจ็ดวงเล็บเปิดวงเล็บเปิดลบห้าสิบวงเล็บปิดลบวงเล็บเปิดลบสิบแปดวงเล็บปิดวงเล็บปิดลบวงเล็บเปิดลบสามสิบสองวงเล็บปิดเห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ ลบห้าสิบคงไว้ลบคูณลบเป็นบวกก็ต้องเป็นลบห้าสิบบวกสิบแปด ลบห้าสิบบวกสิบแปดวงเล็บปิดข้างหลังคงไว้นะคะ อ่ะติดลบห้าสิบมีเงินอยู่สิบแปดเอาไปใช้คืนเขาสิบแปดก็จะต้องเหลือติดลบอีกนะคะติดลบเท่าไหร่คะคิดเลขเลยค่ะ ห้าสิบลบสิบแปดเหลือเท่าไหร่คะ ได้ ลบสามสิบสองนะคะเอาไปคืนเขาสิบแปดบาทก็ยังติดลบเขาอีกนะคะติดลบสามสิบสอง แล้วก็ลบด้วยวงเล็บเปิดลบสามสิบสองวงเล็บปิด คราวนี้ลบคูณลบเป็นบวกก็จะได้ว่าลบสามสิบสอง บวกสามสิบสอง ลบสามสิบสองบวกสามสิบสอง ติดเงินเขาสามสิบสองบาทมีเงินอยู่สามสิบสองบาทเอาไปใช้คืนเขาก็ต้องเหลือ ศูนย์ค่ะหมดไปนะคะข้อเจ็ดวงเล็บเปิดวงเล็บเปิดลบห้าสิบวงเล็บปิดลบวงเล็บเปิดลบสิบแปดวงเล็บปิดวงเล็บปิดลบ วงเล็บเปิดลบสามสิบสองวงเล็บปิดตอบศูนย์ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ข้อแปด ในวงเล็บนะคะลบห้าสิบลบวงเล็บเปิดในวงเล็บลบสิบแปดลบในวงเล็บลบสามสิบสองวงเล็บปิด เห็นในวงเล็บใหญ่ทำในวงเล็บใหญ่ก่อนนะคะลบสิบแปดคงไว้ ลบคูณลบเป็นบวกก็ต้องบวกด้วยสามสิบสองด้านหน้านี้คงไว้ก่อนนะคะ ก็จะได้ลบห้าสิบ ลบ ลบสิบแปดบวกสามสิบสองติดเงินเขาอยู่สิบแปดบาท มีเงินอยู่สามสิบสองบาท เอาไปใช้คืนเขาสิบแปด ก็ยังเหลือนะคะเงินก็ยังไม่หมดเพราะเรามีอยู่สามสิบสองเอาไปใช้คืนเขาสิบแปดก็จะเหลือ สิบสี่นะคะ เอาไปใช้คืนเขาแล้วเหลือสิบสี่นะคะอันนี้ก็คงไว้ก็คือลบห้าสิบ ลบสิบสี่ คราวนี้ลบห้าสิบลบสิบสี่ติดลบห้าสิบและยังติดลบอีกสิบสี่ ก็ต้องติดลบเพิ่มมากขึ้นนะคะศูนย์บวกสี่ได้สี่ ห้าบวกหนึ่งได้หกก็ต้องเป็นติดลบเท่าไหร่คะ ลบหกสิบสี่ข้อแปด ในวงเล็บลบห้าสิบลบวงเล็บเปิดในวงเล็บลบสิบแปดลบในวงเล็บลบสามสิบสองวงเล็บปิดตอบหกสิบสี่ ตอบลบหกสิบสี่นะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง คราวนี้ให้นักเรียนสังเกตนะคะโจทย์ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยจะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าทำการเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยน นะคะเปลี่ยนวงเล็บ นะคะ ข้อหนึ่งเนี่ย ตอบลบแปด ข้อสองตอบยี่สิบสองคำตอบเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนะคะ ดูข้อสาม ข้อสามตอบลบหกสิบสี่ ข้อสี่ตอบลบสิบคำตอบเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันค่ะ ข้อห้าตอบเจ็ดสิบ ข้อหกตอบยี่สิบแปดคำตอบเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันค่ะ ข้อเจ็ดตอบศูนย์ ข้อแปดตอบลบหกสิบสี่คำตอบเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันค่ะเพราะฉะนั้นก็คือ นะคะ การลบกันระหว่างจำนวนเต็มสามจำนวนนะคะ มีจำนวนเต็มอยู่สามจำนวนนะคะ เมื่อเปลี่ยนคู่ในการลบ ผลลบที่ได้จะไม่เท่ากัน ดังนั้นการลบกันของจำนวนเต็มไม่มีสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะคะ ก็คือเปลี่ยนหมู่ได้แต่คำตอบมันจะไม่เท่ากัน เขาก็เลยเรียกว่ามันไม่มีสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะคะ คือเปลี่ยนหมู่แล้วคำตอบจะไม่เท่ากัน ถ้าเป็นการลบจำนวนเต็มสามจำนวนนะคะ สังเกตให้ดีๆนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม นี้ได้คล่องก็คือต้องไล่มาตั้งแต่แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เห็นปุ๊บ แล้วมองภาพออกว่ามันต้องเอามารวมกันหรือหักกันหรืออะไรนะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ มันจะต้องใช้ต่อเนื่องไล่ไปทุกแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าใครยังสับสนไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆนะคะ ข้อที่ผ่านมาแล้วทบทวนให้เข้าใจนะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 แบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤษศรีใส สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ ไอ ดี ที เค สองสี่สองสี่เก้าเจ็ดหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หน้า สามสิบหก ข้อ สาม